โอมชานติ วันนี้วันที่ สิบเอ็ด เดือนกุมภาพันธ์ ปี สองพันยี่สิบสี่ เราจะมาฟังคำพูดของอแวกบับดาดา ซึ่งพูดโดยอแวกบับดาดาเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ เดือนกุมภาพันธ์ ปี หนึ่งเก้าเก้าแปด หัวข้อของเมรีในวันนี้ก็คือ ให้มีความรักต่อพ่อ งานรับใช้และครอบครัว แล้วลูกก็จะเป็นอิสระจากการต้องตากตำ วันนี้ลูกๆจากทุกๆที่ได้มาที่จะเฉลิมฉลองวันเกิดของพ่อของเขา ไม่ว่าลูกนั้นจะอยู่เบื้องหน้าพ่อโดยส่วนตัวหรืออยู่ที่นี่ในรูปแบบเทวดานางฟ้าของลูก ลูกอยู่เบื้องหน้าท่าน พ่อกำลังดูลูกๆทั้งหลาย ด้านหนึ่งลูกนั้นมีความสุขที่ได้เฉลิมฉลองการพบปะนี้ อีกด้านหนึ่งลูกมีความจริงจังและกระตือรือร้นที่จะทำงานรับใช้ เพื่อที่จะเปิดเผยพ่อเร็วเท่าที่จะเป็นไปได้ ในการได้เห็นลูกๆในทั่วทุกทิศทางบับดาดาได้ให้การแสดงความยินดีล้านล้านกำลังสองเท่า ดังเช่นที่ลูกๆนั้นได้มาจากที่ไกลๆออกไป จาก ทุกมุมมาเฉลิมฉลองวันเกิดของพ่อ ดังนั้นบับดาดาก็ยังได้มาจากที่ไกลๆที่จะเฉลิมฉลองวันเกิดของลูกๆด้วย ใครล่ะที่มาไกลที่สุด พ่อหรือว่าลูก ลูกจะพูดว่าเรานั้นได้มาจากที่ไกลๆออกไปมาก แต่พ่อก็จะพูดว่าพ่อนั้นมาจาก ที่ไกลที่สุดกว่าลูก อย่างไรก็ตามมันใช้เวลาสำหรับลูกที่จะมาที่นี่ในขณะที่มันไม่ได้ใช้เวลากับพ่อเลยใดๆ ลูกๆทั้งหลายนั้นจะต้องจับเครื่องบินและรถไฟในขณะที่พ่อนั้นเพียงแต่ต้อง ใช้พาหนะ ไม่ใช่ว่าลูกเท่านั้น ที่จะมาเฉลิมฉลองวันเกิดของพ่อ แต่พ่อนั้นก็ยังได้มาที่จะเฉลิมฉลองวันเกิดของดวงวิญญาณบรามิน ผู้ที่เป็นเพื่อนร่วมทางดั้งเดิม ลูกๆผู้ที่ได้มาเป็นเพื่อนร่วมทางของท่านจากเกิด พ่อนั้นไม่ได้อวตารลงมาคนเดียว แต่บรามา ได้ถือกำเนิดอันสูงส่งอยู่กับลูกๆบรามิน นั่นก็คือพวกเขาอวตารลงมาด้วยกัน ปราศจากการมีบรามินพ่อผู้เดียวไม่สามารถสร้างไฟบูชายัญนี้ได้ ดังนั้นบาบาได้สร้างไฟบูชายัญนี้กับบรามินผ่านบรามาและหลังจากนั้น ลูกๆทั้งหลายก็ถูกสร้างขึ้นมา ดังนั้นไม่ว่าลูกจะอยู่กับบาบาสองปีหรือสองเดือนขอแสดงความยินดีกับลูกๆทั้งหลายสำหรับ การเกิดอันสูงส่งของลูกบรามิน การเกิดอันสูงส่งนี้นั้นแสนจะสูงส่งพ่อมีความสุขมากๆที่ได้เห็นประกายดวงดาวแห่งโชค ของลูกๆบรามินทุกคนผู้ที่ได้ถือกำเนิดอันสูงส่งและก็ร้องเพลงว้าวว้าวลูกๆบรามินตลอดเวลาผู้ที่มีชีวิตล้ำค่าเยี่ยงเพชรว้าวว้าว ลูกนั้น เป็น ลูกที่ว้าวว้าวว้าวลูกที่เต็มไปด้วยความมหัศจรรย์มิใช่หรือพ่อนั้นได้ทำลูกลูกนั้นให้เต็มไปด้วยความมหัศจรรย์พรของบัพดาดาสำหรับเราลูกๆในวันนี้ขอให้ลูกเป็นผู้ ประธานที่เต็มไปด้วยสมบัติทั้งหมดโดยการอยู่อย่างรู้สึกตัวในรูปแบบของลูกที่มีสิทธิ์ต่ออำนาจปกครองและ รูปแบบที่มีค่าควรสักการะของลูก ให้คงอยู่อย่างรู้สึกตัวตลอดเวลาฉันดวงญาณที่มีค่าควรสักการะและเป็นผู้ประทานผู้ที่ให้กับคนอื่นๆดังเช่นที่พ่อนั้นได้ให้ตัวท่านเองกับลูกๆทั้งหลายในหนทางเดียวกันลูกก็จะต้องมาเป็นนายผู้ประทานแล้วก็ให้ อย่างต่อเนื่องเรื่อยๆและไม่ขอต่อสิ่งใดให้คงสำนึกรู้ของรูปแบบของลูกในการมีสิทธิ์ต่ออำนาจปกครองและการอยู่อย่างมีค่าคนสักการะ ผู้คนนั้นไปอยู่เบื้องหน้า รูปลักษณ์ที่ไม่มีชีวิตของลูกจนกระทั่งวันนี้และขอบางสิ่งบางอย่างหรือการปกป้องคุ้มครอง ดังนั้นลูกก็คือผู้ที่ปกป้องไม่ใช่ผู้ที่เรียกหาการปกป้อง อย่างไรก็ตามเพื่อที่จะมาเป็นผู้ประทานจงเต็มไปด้วยสมบัติทั้งหมดโดยการมีการจดจำมีความปรารถนาดีมีความรู้สึกที่บริสุทธิ์และโดยการทำงานรับใช้ คติพจน์ในวันนี้ความสุขในความประพฤติของลูกและบนใบหน้าของลูกเป็นสัญลักษณ์ของบุคลิกภาพทางจิตวิญญาณอัจฉะ Om Shanti